สภาพหลังงานแต่งวันแรกนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง เจ้าสาวนอนหลับอุตุ หนู โอเค นี่ก็ครบหนึ่งวันที่เราแต่งงานกันแล้ว ก็เลยมีของขวัญชิ้นแรก ที่เอามาเซอร์ไพรส์เขาซื้อตั้งแต่ก่อนก่อนแต่งงานนะครับ เตรียมไว้ก็คือกะเอามาเซอร์ไพรส์วันแรกหลังจากที่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ ก็เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้เขากันว่าเป็นยังไง หนู
เปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อ
ของ
ฮะ แบงค์มาแล้ว
ฮะ
ของขวัญแต่งงานชิ้นแรกค่ะ
อะไรอ่ะ
หนู
สมแล้วเลยนะ
หนูมีเซอร์ไพรส์ใครนะเมื่อกี้
คิว
เขาเตรียมไว้ให้หนู
หรือว่าอันนี้จะเป็นลำโพงลำโพงแบบอยู่บ้าน
หรือว่าจะเป็นอะไรเมื่อกี้เร็วมาก
อยู่แป๊บนึงอย่าเพิ่งเปิดของเปลี่ยนแป๊บเดียว
มีด้วย
เปลี่ยนเมมก่อน
ไม่เมื่อกี้คิวเพิ่งได้กระเป๋าเซอร์ไพรส์จากพี่บุ๋ม
โอ้ย
เราก็เลยเตรียมมา เราเตรียมมาอยู่แล้ว จริงๆเตรียมมาสักพักใหญ่ละ
ใหญ่เลยเหรอ
ใช่ เพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวพอมาอยู่ด้วยกันน่ะ จะมีอะไรให้วันแรกหลังจากที่เราแต่งงาน
อืม
ดูแบบแบบ
พี่ผมยืมของหนูไปให้พี่พี่กลับไหมนะเดี๋ยวมันไม่มีอะไรนะ
แบบไหน
เดี๋ยวมันไม่มีอะไร
แต่ว่าวันนี้คือเราก็ถ่ายรายการด้วยนะ <laughs> คนเยอะ
เมมทั้งแมตช์มาเลย ยาวๆเลยทีเนี้ยอะไรดีวะ
อะไรอ่ะพี่เปิดเลยครับ
เดี๋ยวนะครับ
พร้อมแล้วเหรอ
เข้ามา
อ้า
แป๊บนึงครับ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 
กระต่ายที่บอกว่าน่ารักคนนี้กระต่ายที่บอกว่า
ไม่แล้วมัน
น้องบันนี่
น่ารัก
มัน
โอ้โหน่ารัก
ไม่แล้วมันโซเอาตั้งแต่แรกเลย
กระต่ายที่บอกว่าน่ารักไง
คือคือที่ที่มีอ่ะ มันไม่ใช่ใบหน้าตาอย่างนี้นึกออกไหม
มันเป็นอันเล็ก
มันเป็นคือคือตอนเนี้ย มันฮิตอะไรที่เป็นตุ๊กตาแบบ art toy ใช่ไหมคืออันเนี้ยมันมาเป็นคอลเลกชันคู่
อ่าอ่า
ไม่แล้วแบบมันมีสาย
เก่งมากเก่งมาก
คืออันที่เห็นในร้านอ่ะ มันเป็นอันที่ยังเหลือ แต่พวกเนี้ยไปก่อนแล้วนึกออกใช่ไหม
ถูกต้องนะ
โอเค ไหนยืนให้ดูหน่อยสิคะจริงๆจะได้ห้อยกับลาบูบูอะไรอย่างเงี้ย
เออยืนยืนเอาสิ ไม่หนูว่าห้อยกับ Powerpuff Girl
น่ารักไหม
ลองดิลองดิลองไม่มี
น่ารักจัง
พี่จุ๋มน่ารักอ่ะ
แล้วมันห้อยยังไงอ่ะอย่างนี้เหรอพี่พีท
มันออกได้มันออกได้ แต่ว่ามันห้อยได้
สายยาวน่ารักอ่ะ
น่ารัก
ไม่มันต้องเอาสายยาวอันนี้ออกปะ
อ่าได้ได้
เออใช้สักสายปะ
อืม
น่ารักไหม บังกล้องเขาหมดเลย โอเคค่ะ
อุ้ยน่าจะกลัวแพง
ชอบไหม
หายก่อน มันหอมมันฟุ้งขึ้นจมูกตลอดเวลาเนี่ย
เป็นไง
แล้วก็ตาย
กระต่ายคือใคร
พีท
เอาไปเลยค่ะ